สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ Good morning, how are you? เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูบุญญพรอ่อนสำลี หรือคุณครูเล็กเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูเล็กให้เด็กๆเตรียม Activity ขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ทำกิจกรรมกันในเล่มของ Activity นี้นะคะ Review Action Verb เรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับการแสดงท่าทางต่างๆกันก่อนนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เมื่อในคลิปวิดีโอที่แล้วเด็กๆได้ทำกิจกรรม My Picture Dictionary ได้ติดสติกเกอร์รูปภาพที่แสดงท่าทางต่างๆกับคำศัพท์ เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบเดี๋ยวหน่วยการเรียนรู้ต่อไปเดี๋ยวเราจะได้มาทำกิจกรรม My Picture Dictionary กันอีกนะคะ ตอนนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ อ่า ภาพที่หนึ่งค่ะ เป็นภาพที่เด็กผู้ชายแสดงท่าการนั่งอยู่ การนั่งภาษาอังกฤษเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าตรงกับคำว่า sit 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 แปลว่านั่งนะคะ อ่า ภาพต่อมาค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้แสดงท่าการยืนอยู่ค่ะ รูปการยืน stand stand ภาพต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายกำลังแสดงท่าการเดินอยู่ การเดินภาษาอังกฤษว่า walk walk อ่า ภาพนี้เด็กผู้ชายวิ่งอยู่ค่ะ คำว่าวิ่งตรงกับคำศัพท์ว่า run run ภาพต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายทำท่ากระโดดอยู่ คำว่ากระโดดตรงกับคำศัพท์ว่า jump jump ภาพต่อไปค่ะ คุณผู้ชายคนนี้กำลังร้องเพลงอยู่นะคะ คำว่าร้องตรงกับคำศัพท์ว่า sing sing อ่า ภาพนี้เด็กผู้ชายยืนมองดูนกอยู่ค่ะ คำว่าดูหรือมองตรงกับคำศัพท์ว่า look look ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพการวาดภาพหรือวาดรูปนะคะ คำว่าวาดตรงกับภาษาอังกฤษว่า draw draw ภาพสุดท้ายค่ะ เป็นการเขียนลากเส้นตามเส้นประนะคะ คำว่าลากเส้นตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า trace trace เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จำคำศัพท์ได้ดียิ่งขึ้นไหมคะ คุณครูเล็กขอฝากให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์เหล่านี้บ่อยๆนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง myself วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง My A Ant เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถระบุตัวอักษรและเสียงของตัวอักษรของคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว A ได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนตัวอักษรตัว A พิมพ์ใหญ่และ A พิมพ์เล็กได้ สาม นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยและเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน The letter A sound A เรามารู้จักตัวอักษรตัว A กันนะคะ คำว่า letter นะคะ จะมีความหมายเดียวกับ alphabet หมายถึงตัวอักษรเช่นเดียวกันนะคะ ตัวอักษรตัว A ค่ะ มีซาวเสียงว่า แอะ เป็นตัวอักษรตัวแรกในตัวอักษรภาษาอังกฤษ ทำหน้าที่เป็นสระ ได้แก่ สระแอะ สระแอ สระอะ และสระอา เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ และก็บอกความหมาย พร้อมค่ะ A N T ant มด A P P L E apple ผล แอปเปิล คำต่อไปค่ะ A L L I G A T O R alligator จระเข้ A N G R Y angry โกรธ A C T O R actor นักแสดงชาย A N D Y Andy ชื่อ แอนดี้ เด็กๆมาฝึกออกเสียงแบบโฟนิกนะคะ ใช้วิธีการออกเสียงนำแบบโฟนิกนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ A ant A ant A ant หมายถึง มด ต่อไปค่ะ A apple A apple หมายถึง ผลแอปเปิล ต่อไปค่ะ A alligator again ค่ะ A alligator หมายถึง จระเข้ค่ะ คำต่อมาค่ะ A angry A angry หมายถึง โกรธ ต่อไปค่ะ A actor A actor หมายถึง นักแสดงชาย คำต่อไปค่ะ A Andy A Andy ชื่อ แอนดี้ Words Fun ค่ะเด็กๆ เรามาเล่นเกมทายคำศัพท์กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโชว์ภาพขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กๆช่วยกันพูดคำศัพท์นะคะ Are you ready? พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว say yes. Are you ready? Yes. ถ้าพร้อมแล้ว one two three go. ภาพมดค่ะ one two three ant ใครตอบได้คะ เก่งมากๆเลย ภาพต่อไปค่ะ น่ารักสุดๆเลย ตัวอะไรเอ่ย จระเข้ ตรงกับคำศัพท์ว่า one two three alligator เก่งมากๆค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ผลแอปเปิล ตรงกับคำศัพท์ว่า apple เด็กๆเราออกเสียงตามคุณครูค่ะ apple เก่งมากๆค่ะ ภาพต่อมาเลยค่ะ ภาพแสดงอารมณ์โกรธอยู่นะคะ คำศัพท์ว่าอะไรเอ่ย พร้อมค่ะ one two three angry ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพนักแสดงชาย ตรงกับคำศัพท์ว่า one two three actor และเป็นภาพของเด็กผู้ชาย มีชื่อว่า แอนดี้ พอได้ไหมคะเด็กๆ นะคะ คุณครูขอฝากคำศัพท์นะคะ ให้เด็กๆฝึกฝนคำศัพท์ด้วย กิจกรรมหลังเรียนค่ะ คุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมใน Activity Book นะคะ เด็กๆหยิบ Activity Book ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่หนึ่งนะคะ คุณครูให้ทำ Activity หนึ่ง หน้าที่หนึ่ง และ Activity เอ่อ Activity สอง หน้าที่สองนะคะ ตัว A พิมพ์ใหญ่และตัว A พิมพ์เล็กนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เด็กๆลองเปิด Activity เจอหน้าที่หนึ่งแล้วหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วเด็กๆลองฝึกคัดตัวอักษรตัว A ตามเส้นประไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการเขียนตัวอักษรตัว A ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ พร้อมนะคะ เด็กๆสังเกตเลขหนึ่งที่ตรงส่วนแหลมอของด้านบนไหมคะ นี่คือจุดเริ่มต้นจุดที่หนึ่งค่ะ เริ่มต้นจากตรงแหลมแล้วลากลงมาให้สู่เส้นบรรทัดนะคะ พอมาจุดที่สองค่ะ ยกมือขึ้นไปเริ่มต้นจากตรงปลาย จากเริ่มต้นของจุดที่หนึ่งเมื่อกี้ให้ต่อเนื่องกันนะคะ แล้วลากเลยลงมาให้ถึงเส้นบรรทัดนะคะ เป็นจุดที่สองและจุดที่สามเป็นส่วนตรงกลางนะคะ ลากจากตรงซ้ายมือมาขวามือ เห็นหัวลูกศรไหมคะอ่ะทีนี้เราลองมาเขียนตามเส้นประดูนะคะอ่ะเริ่มต้นจุดที่หนึ่งค่ะ ลองลากตามคุณครูไปเลยนะคะ จุดที่หนึ่งเออให้ตรงมากที่สุดเลยนะคะ ถ้าไม่ตรงนะ ให้ลบและเขียนใหม่นะคะ จุดที่สองลากลงมาให้สุดถึงเส้นทึบเลยนะคะอ่ะสองและสามเริ่มจากซ้ายมาขวาแบบนี้นะคะอ่ะลองใหม่นะคะ จากจุดที่หนึ่ง จุดที่สองและจุดที่สาม again ค่ะ เอาใหม่อีกสักตัวหนึ่ง จุดที่หนึ่ง จุดที่สองและจุดที่สามของคุณครูไม่ค่อยตรงเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นอย่างของคุณครูเด็กๆต้องลบแล้วเขียนใหม่นะคะ ของคุณครูเป็นปากกาบังคับยากมากเลยค่ะ เด็กๆต้องเขียนให้ตรงนะคะ ลากเส้นให้ตรงเส้นประนะคะ อ่า หนึ่ง สอง และสามนะคะ เด็กๆลองคัดแบบนี้นะคะ ให้เสร็จเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าไม่ตรงให้ลบแล้วเขียนใหม่นะคะ อ่า ทีนี้เราลองมา activity สอง ค่ะ เราลองมาดูการคัดตัวอักษรตัว A พิมพ์เล็กตามเส้นประกันนะคะ วิธีการเขียนค่ะ เด็กๆเห็นตัวเลขไหมคะ เขาจะมีจุดเริ่มต้นคือจุดเลขหนึ่งและเลขสองนะคะ เพราะฉะนั้นตัว A ตัวพิมพ์เล็กนี้จะมีสองสเต็ปในการเขียนนะคะอ่ะ เริ่มต้นจากตรงไหนเอ่ย เริ่มต้นจากตรงเลขหนึ่งนะคะ วนไปทางซ้ายมือค่ะ อ่า แล้วก็เอามาบรรจบนะตรง เส้นทึบนะ ตรงเส้นบรรทัดนะคะ แล้วก็ยกมือขึ้นไปขีดเส้นตรงลงมานะคะ จะมีสองจังหวะแบบนี้อ่ะ เราลองมาเขียนตามเส้นประดูค่ะอ่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ ลากวนไปทางซ้ายมือ ปึ๊บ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 อ่ะ ยกมือขึ้น ไปทำเส้นตรงลงมา แบบนี้นะคะอ่ะ ลองใหม่ค่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ วนไปทางซ้ายมือ ยกมือขึ้น จุดที่สอง เด็กๆต้องลากให้ตรงตรงเส้นประนะคะ ถ้าไม่ตรงให้ลบแล้วเขียนใหม่นะคะ เด็กๆ อ่า อีกสักตัวหนึ่งค่ะ อ่า วนจุดที่หนึ่งไปทางซ้ายมือ ยกมือขึ้น แล้วก็ไปลากเส้นตรงลงมา แบบนี้นะคะ อ่า อีกสักตัวหนึ่งค่ะ ลากไปทางซ้ายปุ๊บ ปล่อยมือขึ้น แล้วก็ไปลากเส้นตรงลงมาแบบนี้นะคะ เด็กๆลองคัดให้เสร็จนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอย้ำเลย ถ้าเขียนไม่ตรงเส้นประเด็กๆต้องลบแล้วเขียนใหม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กเขียนตัวอักษรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะ ทีนี้ก็ให้มาหาสัญลักษณ์นะคะของตัวอักษร อ่า เรามาทำ activity หนึ่งก่อนนะคะ หาสัญลักษณ์ของตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวไหนที่มันมีลักษณะเหมือนตัว A ตัวพิมพ์ใหญ่ อ่า เด็กๆเห็นใต้ต้นไม้ไหมคะ ตัวนี้ก็เหมือนนะคะ เด็กๆลองทำดูก่อนนะคะ แล้วใช้สีระบาย เด็กๆจะใช้สีเดียวระบายสัญลักษณ์ของตัว A ตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้ หรืออยากจะใช้หลายๆสีก็ได้นะคะ ระบายไปสีละตัวก็ได้ หรืออาจจะใช้สีเดียวระบายสัญลักษณ์ของตัว A ที่เด็กๆสามารถเห็นได้นะคะ ทีนี้มาดู activity สอง ค่ะ ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กนะคะ ตัว A พิมพ์เล็ก เวลาเด็กๆระบายนะคะ เด็กๆก็ ไม่ต้องระบายทั้งทั้งทั้งตัวสัญลักษณ์นะคะ ให้เด็กๆระบายแค่ตรงขอบอย่างเดียวแบบนี้นะคะ อ่า ลาก ไปแล้วก็แบบนี้ค่ะ ตัว A พิมพ์เล็กนะคะอ่ะสังเกตที่ก้นมดนะคะ ก้นมดแล้วเด็กๆก็ใช้สีขีดตามรูปของก้นมด แล้วก็ขีดเส้นตรงลงมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ขั้นแรกให้เด็กๆลองหาดูก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆ ค่อยดูในตัวอย่างของคุณครูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วทั้งสองใบนะคะ ให้เขียนชื่อนะคะ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยทั้งสองใบเลยนะคะ ทั้ง Activity หนึ่ง และ Activity สอง เลยนะคะ แล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะคะ เข้าไปส่งไว้ที่ในอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูเล็กเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจนะคะ ก็จะมีคะแนนให้เช่นเคยแล้วค่ะ ให้คะแนน สิบ คะแนนค่ะ สรุปเนื้อหาเรื่อง My A Ant เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง หนึ่ง ค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว A สอง นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเขียนตัวอักษรตัว A ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ของตัวอักษรตัว A นะคะ คุณครูขอฝากให้เด็กๆได้ทบทวนคำศัพท์ที่ได้เรียนไปนะคะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูต้องกล่าวคำว่า goodbye นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ Goodbye ค่ะ